สวัสดีครับทุกคนวันนี้ผมมาลาเบ็ดห้าปลาครับทุกที่มาสองคนวันนี้มาคนเดียวครับวันนี้ไอ้หัวดอนไม่มามันขี้คลานครับวันนี้จะมาลาคนเดียวก็มีเพื่อนๆลาควายนู้คนหนึ่งแล้วก็ตรงนู้นคนหนึ่งมากันทั้งหมดสี่คนครับแต่อยู่ไกลครับวันนี้ผมหนังคนเดียวหัวดอนไม่มากันหนังคนเดียวแล้วเป็นวิธีเป็นมันเป็นวิธีลาเบ็ดเมื่อก่อนผมละให้ทุกคนเล่ที่อย่างเดียวแต่วันนี้มาเล่กันคืนนี้ว่าจะได้กี่ตัวก็เดี๋ยวผมให้เล่บรรยากาศครับนี่นะครับบรรยากาศห้าโมงว่าแล้วครับนี่เป็นโรเวียนครับของผมจะเวียนไปนู่นมานี่เสร็จนะครับแล้วก็ตรงนี้โรตรงนี้โลแล้วก็ตรงนู้นโลหนึ่งแล้วก็เวียนไปนู่นโลหนึ่งแล้วก็เวียนออมมานี่นี่ครับออมมานี่ออมไปนู่นหลังโปะว่ายนู่นตรงนู้นแล้วเวียนมานี่ออมมานี่แล้วอยากมานี่นี่เป็นโรข้างไอ้นี่แล้วก็มาตรงนี้หนังรานครับ
กูพูดกูเหนื่อยนะเนี่ย
ตอนนี้ผมกำลังก่อไฟมาเล่ครับว่าที่ได้กี่ตัวครับวันนี้ต้องตีสามก็ต้องขึ้นไปตัดย่างแล้วเดี๋ยวเมียด่าแล้วปัญหามาจริงกับมนุษย์เมียนี่เน็ตแน่ เดี๋ยวผมมาผูกเบ็ดก่อนครับนี่เบ็ดตาเย่ครับเดี๋ยวดึงให้เลย ก็ได้เวลาอันสมควรเลย ลองเลยว่า ต่อกำ มันจะกินมาก นี่ครับนี่คือเบ็ด เบ็ดตาเย่ ตาเย่เลย เกี่ยวปะเมียไม่ต้องแรงเลยเนี่ยผมบอกอ่ะ
นี่คุยกับใครเนี่ย
ไม่รู้วันไหนผมเอาเกี่ยวปะเมียเขาเลย เดี๋ยวก่อนก่อนเกี่ยวเบ็ดครับ ไอ้ล้างคอแล้วคิดครับ แหม่บาดคอแล้วเกิน ไปปูเบ็ดว่าไป เอาไม่ได้วัดมากั้นทีนี้ เนียนเอาไม่ปื้อ แบบนี้ ไม้วัดไปไหนเดียวกันนั้น นี่จะเป็นไม้วัด ครับเดี๋ยวผมเดินไปวัด ระดับน้ำก่อนนะครับไม่ต้องเอาระดับน้ำครับเดี๋ยวเดินไปแป๊บเดียวเดี๋ยวมา เอาละครับนี่ผมไปวัด ระดับน้ำจะโรตัวตัวตัวนู้นนะครับ จะเฉียเนี้ยวัดจะเฉียเนี้ยให้ลงน้ำแล้วก็เอามาวัด เนี่ยบ้าไปก่อน ใช้มีดทำตำนี้ไปก่อนนะครับนี่เร็วตำนี้สู้นเอา พอได้กึบเดียวตำนี้สู้นเลยครับ นี่ครับแล้วก็ จะเอาเบ็ดมาทับตรงนี้นะครับ ทับตรงนี้แล้วก็ วัดปั๊บ อันนี้ นี่ระดับน้ำ ระดับสายเฉียถึงกาเราต้องเอาเบ็ดให้จมน้ำประมาณ สี่นิ้ว ทับมาเลยสี่ทับอันนี้ครับ ทับอันนี้เอาง่ายๆครับนี่มัดกะระยะเอา เนี่ย เราต้องให้ จมน้ำประมาณสี่นิ้วครับนี่ผลผล ผลไม้มาฮิตหนึ่ง ผลไปมาไม่ฮิต จำไว้นะครับ ถ้าไม่จำก็ไม่ต้องไม่ต้องจำ เนี่ยแล้วก็มัดปุ๊บ เจาะปั๊บเข้าไป อ่ะ ได้เลยครับ มันต้องมีรูปัดตรงนี้ครับเคผมเคยบอกไว้มันต้องมีรูปัดนะแม้ไม่มีรูปัดมันจะมุ่นเสียมันจะเบ็ดมันจะขึ้นใช่ มันมีตีนนะครับเบ็ดเนี้ย ขึ้นเสีย ปึ๊บใช้มีดตัดปลายฮิตนี่ ได้ระดับแล้วครับนี่ หกตาครับเบ็ดผมเอาละครับนี่ผมจะลองละเล่คลองรถซื้อครับของหัวดอนเลยเสียนคืบกับเสียนคืบมันไม่มาวันนี้หลักๆของมันจะเลยน้อยเดียวรถซื้อของมัน <coughs> มันปั่นกันอยู่ครับอ๋อนี่ได้เลยครับนี่ก็เป็นรถซื้อครับนี่นี่เดี๋ยวผมถ่ายเลยรถซื้อมันจะอยู่ปืนนี่มันจะมีเพ่งแบบนี้ครับนี่ เดี๋ยวลองเลยลองลักล้าของมันเลยมันไม่มานะมัดเสร็จเลยเรียบร้อยเดี๋ยวเดี๋ยวเรามาลองลองเหยื่อครับ เหยื่อจะเป็นเคียดจริงนะครับไม่ใช่เคียดเคียดปลอมนะครับเคียดปลอมมันว่าเดี๋ยวปลามันว่าเต็ดมันต้องเอาเคียดจริงครับเอาละครับตอนนี้ใส่เคียดไปที่เรียบร้อยครับลองเละครับลองเบ็ดเละครับเดี๋ยวนะไม่รู้เละเห็นไหมคนเละก็หนึ่งหนึ่งเอามั้งเดี๋ยวนะเห็นมั้งมั้งอ๋อเห็นเห็นเห็นเนี่ยรถซื้อครับล้อดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาครับคืนดึงกันรุ้งครับอย่าเป็นแบบนี้เละลองเละเอามันที่กินไม่กินครับนี่ข้าไปครับพอไปชนนู้นก็ถ้อยล่างกลับแล้วก็ลามไม่ลาวเลยนะครับเล่มที่กินไม่กินไม่ใช่เราเวียนนะครับนี่เราซื้อครับเราดึงไปดึงมาจักไปจักมาครับอย่าจักให้เร็วนะครับจักเรื่อยๆครับถ้าปลากินนะจักเมื่อตอนที่เซ็ตนะครับจักเร็วๆ เนี่ยไปถึงอันนู้นเลยโอ้กลองนี่ค่ากลองนี่ก็อยู่โรยลมพัดค่ากลองไม่มีตั้งซื้อครับดึงไปดึงเนี่ยดึงไปเนี้ยทั้งคืนครับดึงไปดึงมาดึงไปดึงมาทั้งคืนโอ้ลมอย่าพัดแรงนะเดาได้ เนี่ยจักไปจักมาเนี้ยเออเนี่ย ค่ากลองก็ไม่ได้ซื้อที่ตั้งไม่มีครับ อืมอย่าโยแรงที่โอ้ เนี่ย มันละกี่คืนกี่คืนก็ไม่กินครับ มันละไม่เป็นครับกล้าเร่งเสียนคืบ แต่ดี ปลาเล็กดีเซียนอืมไม่ได้เซียนมาเซียนนะครับ มันละกลับไปแล้วพอนั้นถึง เนี่ย ละจนนั่นแหละครับละจนรุ้งครับ มันว่าทำโครงให้หนุ่ยที่ละแก้ซิ่งเรียกว่าตอนนี้มันยับซิ่งแล้วปลาไม่กินก้องที่ชาวบ้านเขาทำกันดีว่าไปโจดไปได้แล้วว่ามูโจดอย่าโจดเด้อครับข้อโรงครับใครตายนะครับโจด ไม่ไม่ล้าหรอกครับของมันแสดงว่าไม่กินจริงครับกับผมมาแล้วเราเวียนว่าครับตอนนี้ผมใส่เคียดใส่เยื่อเป็นเรียบร้อยครับใส่เยื่อเป็นเรียบร้อยแล้ว ลองละเละ หกตานะครับนี่ ใส่ เบ็ดหกตาครับ มาแลกกันว่าคืนนี้ จะได้กี่ตัว นี่ครับทุกคนจะดูมันจะเล่เลยว่านี่นี่นี่ จะเห็นว่าเบ็ดผมปล่อยพือ นี่ นี่มันจะอมไปนู่นเลย เวียนไปนู่นเลยนะ เดี๋ยวนะมันจะกินไม่กิน ลมก็พัดแรงโอ้ ถ้าปลาจับใช่มันจะมันจะเถื่อนมือเลยครับเดี๋ยวมาเลยกันทั้งหมดหกตาครับนี่ แพ็คไหนนี่เลยหกตา ก็วัดเหมือนเดิมครับวัดให้ระดับเหมือนเดิม วัดระดับเหมือนเดิม อย่าลืมกดติดตามกดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับป๋าเล็กติดเลาะนะครับอ่านี่โอเคได้เลย พูดต่างก่อน อย่าให้ห้างเฉียมันยาวนะครับเหมือนปุ่มไก่โบะไปมันมันที่ปั่น ใช่โร บางคนว่าเป็นเฉพาะ บางคนรู้มากครับ เพราะห้างเฉียยาวครับ เหยื่อ เมื่อเราไป ตีเบ็ดปลาจอนนั่นนะครับให้เหยื่อวิ่ง ไปแล้วต่างแล้วตอนนี้ โอ้ไม้ฮักครับ โอ้ไม้โหครับไม้โหไม้โหโอ้พอดีเลย <laughs> ว่ามันผุกครับไม้ผุก มันโหลงมา วันนี้เทือนเลยครับ ครับไปเนี่ยไปครับเบ็ดตาที่โซ่ นั่นจับแล้วครับเห็นไหมเห็นไหมเห็นไหมให้ทุกคน เห็นไหมข้างโหลผมเห็นไหม เห็นไหมเนี่ย เนี่ยดูเลนะ อย่างนี้ดึงไปเพื่อ ด้วยเพื่อแบบนี่เนี่ยมันจะจับตัวเดียว ไปแล้วครับตาที่สามนะครับ ไปแล้วครับเนี่ย ใส่เหยื่อไปเลย เลยนะครับนี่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 เขาเรียกรูปล็อกจับครับ นี่นี่เขาเรียกรูปล็อกจับ เออรูปล็อกมันมันตัวเล็กครับมันมันจะโดนเหยื่อม้าเลย นู่นครับตาเดะนู่นนู่นมันส่วนทางกันมันนู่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 น เตะได้เลย ผมใช้ทั้งหมดหกตาเป็ด น่าว่าปลาจะจับกับตึงๆ ลุดกับจับลุดมันมีลุดมั้งครับ พอปลามันจับลุดอะไรมั้ง เห็นกลองผมก็อย่าโยตามนะครับผลลมมันปัดข้ากลอง มันเป็นไม้ป้อย นี่ครับ มาแล้วครับลูกปัดตัวที่สี่มาแล้วครับนี่ลูกปัดตัวที่สี่ นะครับตาที่สี่ใส่เยอะเรียบร้อยครับไปครับโค้ง ตานูโค้งนะครับมันจะมีโค้งมั่งครับเป็นบางทีมันโค้งบางทีโค้งลักโค้งเลยนั่นๆอันนี้ลูกล็อกครับตัวไม่เยอะตัวทำหัวมือได้นี่ใส่ไปสี่ตาอย่างเลือกอีกสองตาครับละไปเรื่อย ถ้าละเร็วมันไม่กินครับอยากจะให้ทุกคนเล่ชัดแค่ปลามันจับเหลือเกินแต่มันเล่ไม่ได้ใส่ทั้งปีหกตานี่ตาที่ห้าเขมาถึงแล้วลูกปัด ลูกปัดตัวที่ห้ามาถึงแล้วนี่มาถึงแล้วครับนี่ลูกปัดตัวที่เอตาที่เอลูกปัดลูกที่ห้าวันนั้นมันแคบใช้ล้านตัดใช้ลูกเบ้าตัดหัวโดนนี่มาแล้วเราเจอเนี่ยมันลูกเบ้าพวกมันอยู่โลนแม้คนเปลี่ยนเลยกับกูได้ครับตาที่ห้าใส่เยื่อเรียบร้อยแต่มานี่ต้องทุบยุงต้องมีครับไม่มียุงห้ามไปถึงถุมอื่นนี่แหละอ๋อรอบนี้ไม่จับเว้ยตาที่ห้าไม่จับเว้ยลูกล็อกเดี๋ยวรอบหลังถ้ามีตั้งผมถือกล้องติดเบ็ดไปกันเลยเอาละครับจับครับ จับแล้วครับนี่นะครับ ในเร็วนั่นฮะทุกคนเล่ครับนู่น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  น้ำจะเพิ่มเลยครับนู่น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  เห็นไหมครับผมต้องลากกลับมาครับ นี่ ตาที่ สามแล้ววะจับ ต้องลากกลับมาเดี๋ยวให้ทุกคนได้เลย แต่ว่าโค้งก็ได้ลงครับไม่ได้เลยได้ลง มุดกันครับแต่ไม่เย้ยครับตัวไม่เย้ย เราต้องลากกลับมาแบบนี้ กลับไปกลับมาเวียนนะครับเวียนทางเดียวแต่ว่าถ้าติดลากเคตรงไหนเคก็เอาตรงนั้นดึงกลับมาตรงนั้น กูเล่งมาไปไหมวะ มาเลยครับโดดมีเหยื่อโดดอย่างนี้มันเครียดนะครับ มันเครียดจริงเลยแต่ก็เครียดจริงนะครับ ดู ละนู่นมากันดูนู่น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 ขี้ยาครับอันนี้ไม่เจ็บล่านะครับเห็นขี้ยา ขี้ยานี่มันผ่าให้เถื่อนครับ เดี๋ยวข้อท่านทุกคนซื้อค่ากล้องที่คนยี่สิบยี่สิบ <laughs> กาเล่ เก็บมันนั่งวิกอยู่แล้วเรา เนี่ยไม่รู้ติดไม่ติดนะติดอ่านี่ครับมาแล้วครับนี่ครับเล่เล่ไปกันครับนี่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 วิธีชาวบ้านครับ อ่ามาแล้วครับมาแล้วครับอ่าผ่านแล้วหนึ่งแต้มครับหนึ่งแต้มโอ้บัตรบัตรบัตรหนึ่งแต้มละผ้าดินมาการหนึ่งแต้มครับ หนึ่งแต้มนะครับหนึ่งแต้ม นี่ครับหนึ่งเต็มได้มาแล้วครับตัวหนึ่งครับนี่ครับเราต้องมีผ้านะครับเราต้องมีผ้าจับมันจะไม่ฉุน เดี๋ยวผมจะละเอาเคี้ยกลับมาปลดถ้าไม่ปลดไม่ได้ครับมันจะเถื่อนทางคลองเบ็ดเลยครับเนี่ยจะละกลับมาใช้เรือตาเดียวครับปลากินครับ เนี่ยผมจะละเอาเคี้ยกลับมา ถ้าเบ็ดติด เอาเคี้ยกลับมาครับนี่ครับเคี้ยเละไว้กันครับนี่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 คือว่าทำโครงเบ็ดไม่สะอาดไม่กวาดให้หมดมันจะติดเคี้ยแบบนี้ นี่แหละครับ คือมันจะติดเคี้ยแบบนี้ นี่ นี่ครับเคี้ยมันจะติดแบบนี้ เราเวียนมันดึงถอยหน้าถอยหลังได้พี่ จะไปหน้าก็ได้ไปหลังก็ได้ นี่ผมจะใส่เบ็ดตาที่หก นี่ครับผมละโยนกลับหลังมาเนี่ยเนี่ยเบ็ดตาที่หก เนี่ย โอ้มันตัดตั้งปีเลย นุก นุกใหญ่เดียวมันตัด ใจเก็บเบ็ดวันนั้นตัดตั้งปีเลย แน่นจริง ได้ยินเสียงนกไหมครับ เสียงนก อ๋อเนี่ยผม ผมจะให้เต้นเลบรรยากาศนะครับ เดี๋ยวได้ยินเสียงนกเสียง นั่นมั่ง ธรรมชาติ ก็ละกลับไป เอาโค้งเลยครับ ไม่รู้โค้งตรงนี้ครับ น่าจะปลาพาไปครับโค้ง เห็นต้องดึง ต้องลงครับแต่โค้งต้องลงไม่ตันคำโค้งแล้วกูสรุปแล้วโค้งควายนี้ครับโค้งควายนี้แค่แค่ดานครับไม่ไม่ไกลครับ ติดมาแล้วครับตัว จับลาวจับลาว ฐานนี้มั่งครับนี่ครับนี่ฐานนี้มั่งครับนี่นี่ควายนี้หลุบล็อกครับ ตัวไม่ใช่ครับหลุบล็อก ใส่เป็นทุกตาครับ อันนี้มั่งครับอ๋อไม่เยอะครับหลุบล็อกไม่รู้จับมันตัวเป็นโลเลยนะ อ่าครับสองแต้มครับมาแล้วครับ สองแต้มหุ้ย เก็บแต้มไว้ก่อน มันกินรอบหมดเลยครับไอเนี้ย เพราะว่าเป็นรอบเวียน นะครับ เอาละครับ ก็มาลุ้นกันมาคืนนี้ ผมจะได้กี่ตัว เดี๋ยวค่อยมา เพื่อได้เด็ก รอลุ้นนะครับวันนี้ผมได้กี่ตัว ครับตอนนี้ก็เป็นเวลา ตีสามครับ แล้วก็ต้มกาแฟ ปลาวันนี้ไม่ได้กี่ตัวได้ไม่กี่ตัว ก็ เรามาต้มกาแฟกันว่ากินกาแฟ โอ้ยตีสามแล้วจ้า กาแฟใส่ไปทั้งหมดสี่ซองครับ สี่ซองนะ ถ้วยเติบ มากินกันนะครับก็นี่เป็นเวลาสี่ ตีสี่ครับที่ขึ้นบ้านเลย ได้ไม่กี่ตัวครับ วันนี้ ได้สิบกว่าตัว มันมืดครับเลยมิน ครับ รอบหน้าค่อยมาไหมครับ ได้ สิบกว่าตัว ไม่ค่อยกินครับวันนี้ นี่ครับ นี่ครับดูเลขกันจะจัดครับนี่ครับ สิบว่าตัว ปลาลูโดตัวครับไปครับ ปิดคลิปครับ กดไลค์กดแชร์ด้วยนะครับ ไปไปบ้านว่าตัดย่างต่อครับ มืดมันไม่แล้วเอาละครับผมได้เดินมาคลองนะครับนี่คลองมหานกครับนี่ครับมันมืด นี่ติดตัวเลยเด้ นี่ โอ้ยนายดูกัน
มาตั้งตัวเม็ด มาตั้งตัวเม็ด
เออ
ว่ามันป่าไม้มากันเลยก็ ย่างมาทวนนั่นนะ นั่นนั่นนั่นตัวนั่น
ยัง ยังเลยมาแล้ว
นั่นตัว
เนี่ย
มาตัวเล่นป่าไม้มากันนู่นรุด
อ๋อ มันพามาทุบวัว <laughs> ฝ่าไม้กันสิแม่ละกูนักเลยวะ
เออมา
ครับมาเล่ครับ ละบนดอนครับไม่มีน้ำ <laughs>
มาพอแล้วลัด
เราจะเฮไปนู่ ตุ้ม โอ้ นั่น
อันนั้นละเดี๋ยวหัวคำมันน่ะ
ประมาณ เออ
ป้านมานี่แล้ว
ดู
หัวคำมันปลาดังดีนั่นนั่ง้
โอ
ยื่นกว้างอยู่
ดีว่างเราแล้ว ตายตายตาย เลยพื้นที่ แห้งปิ้ง
ปลาอยู่ที่มันจะขึ้นอยู่
เออ
ไม่ได้ขึ้นอาเดชเลยมึง
ปลาที่ขึ้นอาเด็ด โอ้ย